เท่าที่เทคนิคของกีตาร์ทำได้ที่มีอยู่ในโลกนี้ไม่กี้รวมอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว
แล้ว ฝันที่อยากจะได้ อะไรครับ
คือสายกีตาร์กับสายสะพายครับ
ก็หาซื้อได้นะ
ทำไมอ่ะ
เป็น
จริงๆก็ซื้อได้ครับแต่ผมอยากมาโชว์ความสามารถที่ super ten ครับ
ทำไมถึงต้องเลือกกีตาร์ไฟฟ้า
ก็กีตาร์ไฟฟ้า บางครั้งก็ให้เสียงที่นุ่มนวลแล้วก็บางครั้งก็ให้เสียงที่กดเกลียวครับ
กดเกลียวใช้คำว่ากดเกลียว
ตายแล้วภาษาดีนี่นี่ภาษาอย่างนี้เนี่ยเคยใช้กีตาร์จีบสาวมั้งเปล่าเรา
เคยครับ
เล่นเพลงอะไร
มันเป็นมันเป็น อ่ะโอเค ลองเล่นกีตาร์แบบ หวานหวานจีบจีบครูอะจีบครูอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
คำพูดนี้ไม่น่าหลุดมาจากปากครูนะครับ
ใช่ฮะเหมือนมาจีบอาม่ายังไงไม่รู้นะฮะ อ่ะจีบกีตาร์มา
สมมติจีบสาวที่หนูชอบอะ
เออเออ
หวานหวาน หวานหวานแล้ว
จีบไปแล้วจีบไปแล้วคราวนี้พี่ขอเล่นเกี้ยวกาดเกี้ยวกาด
อะไรเนี่ยอะไร
ใจเย็นโก้ครับ
ไอ้นี่ก็ตีเด็กตลอด
วันนี้เอาอะไรมาโชว์ให้เราดูครับ
หลายๆเพลงเลยครับ
อ่ะอยากฟังแล้วถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
Morning Star ครับ
โอ้โห
ทีนี้มันมีเพลงต้นแบบมาแล้ว
ครับ
ครูอยากฟังแบบโซโล่ improvise ได้ไหม
ได้ครับแบบแต่งเองเลยไหมครับ
แต่งเองเลยโซโล่เอาแบบเปรี้ยวๆเลยเอามาจงว่า
อ่ะ เฮ้ย
ครูว่ามันคืองานศิลปะ ชั้นสูง งานศิลปะคือมันต้องเสพมากกว่าหนึ่งประสาทสัมผัส
อืม
คือหูเมื่อกี้มันชัดแล้วว่าของมันพิเศษ
ครับ
แต่สัมผัสต่อมาคือสัมผัสที่ตา
อืม
มันสนุกมากในการที่ได้ดูหนูเล่น
อืม
มันทั้งเพราะทั้งบันเทิงตาบันเทิงใจ คือ สิ่งนี้ที่หนูทำครูมั่นใจว่ามันเกิดจากการที่หนูรักมันสุดๆเลย แล้วก็เอาเวลาของหนูไปอยู่กับมันสุดยอดมากๆครับลูก
ขอบคุณครับ
ไม่มีใครสงสัยในความสามารถของจุงนะครับนี่คือ
ครับ
สายกีตาร์เนี่ยทั้งหมดก็คือครบเซตนะลูกนะหกเส้นทั้งหมดก็มีหกชุดมอบให้
ครับ ครับ
แต่ว่าความฝันของเราเนี่ยมีมากกว่านี้อยากได้อะไรนะลูก
อยากได้สายสะพายกีตาร์ครับ
สายสะพายด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อมันบาดคอ
ครับ
จุงครับไอดอลของเราคือ
พี่ยอดครับ
พี่ยอดพี่ยอดบอดี้สแลม
ครับ
เอ่อเข้าใจว่า จุงคงอยากให้พี่ยอดมารายการ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่ทราบคิวบอดี้สแลม แน่นมาก
ครับ
แน่นมากนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเรามีภาพให้ชมแล้วก็สายกีตาร์จากพี่ยอด
ครับ ครับ
ไปชมภาพกันไหม อ้าว
เอ้ยอะ
ไม่นะ เอาอีกแล้วใช่ไหม
พี่ยอดบอดี้สแลมครับ
ไอ้ยา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก คิวบอดี้สแลมอย่างที่รู้นะครับยากมาก พี่ยอดพอได้เห็นคลิปได้รู้ว่าจุงชื่นชอบพี่ยอดขนาดไหนพี่ยอดบอกว่าวันนี้พี่ต้องมาครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่นี่นี่ตัวค้างครับตัวค้างนะครับตัวค้างนะครับ
ค่อยๆไปลูกค่อยๆไป
โอ้โห
สั่นเลยลูกสั่นเลย
ยอดอ่ะ
สั่นเลย
ชอบอะไรในพี่ยอดลูก
ก็ ชอบตรงที่เขาสะพายกีตาร์สูงๆ
อ๋อ
นี่เลยครับ
สายสะพายเนี่ยครับดึงสูงได้
อันนี้ของผมเองเลยครับ
โอ้นี่ของพี่ยอดเองเลย
ใช่ครับผม
จุงเห็นอะไรไหมลูกเห็นอะไรนี่ไหมลูก
เห็นครับ
อะไรครับ
ลายเซ็นพี่ยอด
มอบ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 
ครับ
จุงลูกพี่ยอดไม่ได้ถือมาแค่สายสะพายนะหนูเห็นอะไรนี่ไหม
เห็นครับ
อันนี้เป็นปิกกีตาร์ที่ผมใช้ ออกทัวร์ทุกวันเนี่ยครับผม อันนี้ เซ็นมาทุกอันเลยครับ
โอ้โห
อาจอาจอาจจะปริมาณอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่า
ครับ
ให้ด้วยใจจริงๆครับว่าเห็นน้องๆก็เล่น
โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่คือทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศไทย
ใช่ครับใช่อันนี้ครับ
ใช้อันนี้
ครับผม
แล้วก็เซ็นทุกอัน
ใช่ครับ
ให้กับ
น้องจุงเนี่ยครับ
ผมครับ
ขอบคุณครับผมยินดีครับ
โอ้โห
ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าสุดยอดครับคำนี้ผมว่าเหมาะกับน้องเขามากเก่งมากครับ
ครับ ครับ
คือทุกวันนี้ผมแต่ก่อนผมเล่นกีตาร์จะไม่เคยคิดเรื่องเรื่องอื่นเลยนอกจากการเล่นกีตาร์แต่ทุกวันนี้ มันมีเรื่องอื่นต้องคิดเยอะพอเราอายุมากขึ้นมีกีตาร์เป็นอาชีพจนบางทีแบบเราท้อหรืออยากจะเลิกเล่นแต่ว่าสิ่งนี้นะครับที่ทำให้ผมอยากเล่นกีตาร์ต่อไปครับผมความรู้สึกนี้
ครับ คือความรักในดนตรี ความชื่นชอบหลงไหลในกีตาร์ทำให้เรามีวันนี้วันที่ได้ยืนเคียงข้างกับพี่ยอด
ครับ
อย่าทิ้งกีตาร์นะลูก
ครับ
สักวันหนึ่งในอนาคตเราจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายต่อหลายคน
ครับ
แล้วอยากจะมีคนมายืนเคียงข้างจุงเหมือนที่จุงยืนเคียงข้างพี่ยอดในวันนี้
ครับ
ได้ไหมลูก
ได้ครับ
อบกอดสักนิดครับอบกอดครับ
อมก่อนสันติครับ
เล่นกันดิ
เอออย่างนั้นแหละ
จะได้ไหมครับ
นั่นแหละ ต้องการแบบนั้นให้เล่นอย่างนั้นเออ เอออยากได้แบบนี้แหละ นี่แหละ
ประวัติศาสตร์ครับ ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ